แคมแมม
กองคืออย่างไร
แคมแมม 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 เว้าหยังเลยโอ้เพิ่นเอาหนีบเจ้าของ
เออ เออ
แม่นหยัง
มีความสุข
ห้อยห้อยแผลเป็นไก่สีหายแล้ว
แม่นตื่นขึ้นตื่นขึ้นเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อย
เดี๋ยวก็ไม่เห็นแล้วรอยแผลเป็นน้ำร้อนลวก
ไอ้ไอ้มัดสยามามาเบิ่งสิจ้ะ เฮ้ยน้องพ่อ จำ
แคมแมม แคมแมมครับ แคมแมม
จ้าตลก
ยิ้มสวยหน่อย เอ้ยน่าฮักแคมแมมเลย คนอื่นได้แคมแมมได้เด่น
เออ
แคมแมม จ๋า
จ้า
ยิ้มสวยหน่อย นี่สวยหลายเนาะโอ้ยงามหลาย
ฮะ
นางสาวไทย
บาย
แคมแมม เอาเอาเอา
ปากกะเลียง
ขาขากวนหน้าดังมาแล้ววันนี้
นั่งลงนั่งลงอึบ เอามาหนีบเลยเอาหนีบเลยเอาเอาเอาหนีบ
กินฟักทองเลอะโอ้ยคิวเส้นเดียว
เอา ได้ได้
น้องเพชร
เอาเพชรยิ้มสวยก่อน
น้องเพชรยิ้มสวยก่อน
เอาเพชรยิ้มสวยก่อน
น้องเพชรยิ้มสวยก่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหนีบใส่ก่อนหนีบใส่
แค่แม่มยังยิ้มเก่งว่ะ
เฮ้ยน่ะ
อุ้ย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 เอาเอ็ดหนีบเจ้าของบ้านนี่
อืม อืม พออยู่ปะ คิวเหรอ เฮ็ดจังซี่ตัวนี้บีบมึงสิ เออบีบออก นะ
แค่แม่ม
อ่ะยิ้มสวยก่อนยิ้มสวยใส่กล้องพ่อก่อนนู่นใส่กล้อง
แค่แม่มพี่แม่พี่แม่
พี่แม่ ไอ้ล่ะยิ้มสวยก่อนลูกยิ้มสวยก่อนไหนไหนหนูหนูยิ้มสวยก่อนอ่ะหนูอ่ะหนูปักหมูยิ้มสวยก่อนอืม
เอ้
เห็ดเห็ดเห็ดไปเด้เริ่มเห็ดหมู
ย เอาไม่อมปวดพินด้วย
ถึงป่ะนี่
เอามานี่เอาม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 า
เน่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 
เอามาหนีบพ่อนี่แล้วเอาหนีบพ่อ
เอาเอาเนี่ยอะ อม กัดเลยกัดแห้งๆอ่า
เอามาหนีบพ่อแล้ว
เอ้ยเอ้ยอะ
เอา นั่นกัดปวดตีนเจ้าของแล้ว
จะแบบ นี่ผ้านี่ไงอันนี้มันไว้หนีบผ้านะลูกนะหนีบผ้า หนีบผ้าเอาไว้หนีบผ้าหนีบผ้าลูกหนีบผ้า อืม
เย้
อัน ลายลาไปเล่นบุญบั้งไฟตีว่าตี ย่าวะคือไปเล่นขี้ตมมัน คักแท้เพิ่นว่าแต่อยากหัวหลายเพิ่นนะ
อืมไปเซ็ตปากออก
จัก จักทอดหากออก
<laughs>
เฮ้ย
ผู้ใดข้อแข็งหมู่บ้านนี่
เฮ็ดไหนก่อนเฮ็ดไหนก่อน เอาเอาเฮ็ดไหนก่อนเหม็นขี้เฮ็ดไหนเอาเหม็นอื้อเหม็นอื้อเฮ็ดไหน เหม็นขี้เจ้าของหวาน นั่นนั่นนั่น คิวสั่ง คิวมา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 คิวอีหล่าเด้ อีคิวสั่ง
เอาไปหยังไปหยังมาเนี่ยเอาเอา
แมว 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 นกห้องยังไงก่อนนก นก แมวห้องยังไง หมาดิ หมาห้องยังไงไลออนห้องไหน ได้ยินเสียงเพลง โอ้ย แต่ยี่หลายตากับคิวมาใส่กันนะปิดแต่เล็บตัว เจ้าหรือเอา
อืม เอาไปไปฟ้อนไปฟ้อนผุนไปฟ้อน
ไปพอดไปพอดไปพาไปพอด
ไปไปไปเดี๋ยวพ่อพาไป เอา แก็บบ่